สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟสยามนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศนะครับ แล้วเดี๋ยว พาเข้าไปชมข้างในกันหน่อยนะครับ อืม นี่เราสั่งไว้แล้วนะครับ โอ้ย น่ากินมาก นะครับ ราคาไม่แพงนะ ใช่ไหมครับ ครับ ก็ได้มาอุดหนุนนะครับ ได้อุดหนุนสินค้า นะครับ ของร้านกาแฟดังนะครับ ชื่อกาแฟสยามนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ใครผ่านมา ศรีสะเกษนะครับ แวะมาเยี่ยม ที่ร้านกาแฟสยามกันได้นะครับ ได้ความรู้ดีๆเยอะเลยวันนี้ นะ นะครับ มีที่จอดรถ นะ มีป้ายชัดเจนนะ กาแฟสยามแชมป์ประเทศไทยนะครับ มีโอกาสก็ได้มาเยี่ยมชมกันนะ อ่า เราได้ความรู้นะ เอสเปรสโซ่ อิตา อิตาเลียโนนะ อร่อยครับ นะ แล้วที่นี่ก็มีน้ำอ้อย อร่อยอร่อยนะครับ นะ นี่เบื้องหลังความอร่อยของน้ำอ้อยอยู่ที่นี่เอง นะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ ไปละ เบื้อง